โอ้
มันทำอะไรอ่ะ
ทดลองครีม กันน้ำ
หรือว่ามันจะแต่งหน้ากันน้ำให้ดู แต่ของของเขากันน้ำได้ดีว่ะหมู
ยี่ห้ออะไร
ของอาร์ตี้ ยี่ห้อไทย
เอ้ายี่ห้อไทยด้วยเหรอ
อืมอาร์ตี้ยี่ห้อไทยเลย
แพงปะ
นี่ไงก็โฆษณาขายอยู่นี่
ก็ ไอที่หนูบอกว่า เดี๋ยวจะมันจะมีราคาบอก
นี่ไงยี่ห้อเขาวางอยู่นั่นนะ
อาร์ตี้
โอ้ย จะข่มขืนอีน้องแล้ว
ผมคืน
ขอกึบอึบอึบหนูเอานี่ไหมพี่หนูเอานั้นใหญ่ไป
โอ้โหอายไลเนอร์โดนน้ำ
อุ้ยมีอายไลเนอร์โดนน้ำด้วยเหรอ
ตาโตเลยนะพูดเรื่องเครื่องสำอางนี่
ตาโตเลยถ่ายหน้าพี่ยิ้ม
อืม
พี่สาวคนสวย
อันนี้วอเตอร์
มันถ่ายนะ
พี่ยิ้มยิ้มหวานโบ๊ะยิ้มหวานโบ๊ะอ่าฮะ
โฟของอาร์ตี้
น้ำหนักเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขึ้นมาสิหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดที่ไหน
เจ๊ของดูดีของมันโดนน้ำมันไม่ออกเลย